สวัสดีค่ะ ก็ช่วงโควิดนะคะล็อกดาวน์ก็ยังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้กันอยู่เลย ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากลำบากกันน่ะ และเนี่ย ผมยาวมากแล้วว่าทั้งแห้งทั้งยาวอ่ะ อยากตัดผม จะตัดเองก็เมื่อยลูกกระตาน่ะ ต้องมองต้องแรง จะให้สามีตัดให้ เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะเป็นช่างตัดผมให้ได้ไหม ในเมื่อไปที่ร้านไม่ได้ ก็ต้องตัดเอง ยุคนี้ต้องทำอะไรเองทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องใช้ช่าง ไม่ต้องใช้ใคร ไม่ต้องอะไรเลย ทำเองหมดเลย ทุกคนจะโดนบังคับไปในตัว คือต้องทำอะไรเองเป็น ช่วยเหลือตัวเองได้ ก็ลองดูนะ ว่าจะรอดไหม เมื่อต้องทำทุกอย่างเอง เราก็ต้องหาวิธีทำเองค่ะ นี่ขอแนะนำช่างตัดผมก่อนนะคะ นี่ก็ช่าง
It's
เฮ้ย
I'm just cutting the bottom, huh?
Just around, just this much,
That much.
that much first. เนี่ยผู้ช่วยเยอะแยะเลย
I want to do it together.
You want to do together?
Really?
I want to do it.
มุกอีกคนก็นั่งลุ้นเป็นกำลังใจให้มามี
This hand better or this one hand? Cut it with this hand or this hand?
I want to work. I want to work.
Huh?
I get
Yeah, I'm concentrating.
this here.
หนูท่าทางน่ากลัวมาก จะรอดไหมเนี่ย
Yeah. Look at this haircut. Cost you $50 in the shop.
ท่าทางตัดผมเหมือนแต่งกิ่งไม้เลยอ่ะ
Yeah.
โอเคช่างคนนี้หงุดหงิดง่ายแท้ กำลังใจเยอะแยะเลย กำลังใจเยอะแยะเลย <laughs> มานั่งลุ้น
I always, always wanted to be a barber. Cut hair. Yeah, I'm doing it, see?
So cool, Mommy, so cool.
So cool.
Yeah.
Okay.
Perfect.
Perfect too. Oh.
Like here. Like here.
Yeah. Yes. Not you.
ช่างนี้ใจร้อนมาก เลย
Mommy, help together.
You want me to make it up like that, or you just straight?
<laughs> Just straight good enough. <laughs> Don't need V shape or U shape.
Yes, things to.
Thank you. But I want to help. Super. Oh, yeah.
Okay.
All right.
Okay.
Happy with that?
Okay. พอแล้ว เสร็จแล้ว นี่อาบน้ำสระผมแล้ว เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามันโอเคไหมหลังจากที่ สระผมไดร์ผมเป่าผมเรียบร้อย ปกติออยชอบไว้ผมหน้าม้านะ ออยชอบตัดผมหน้าม้า แต่ว่าผมของออยมันเป็นขวัญไง หัวเนี่ยเป็นขวัญ แล้วผมมันไม่สามัคคีกัน ก็เลย ไม่ค่อยได้ตัดหน้าม้า ไม่ค่อยได้ไว้ มีที่หนีบเว้ย ตัดแล้ว ก็โอเคนะ ประหยัดไป50เหรียญเลยวันนี้ ประหยัดค่าตัดผมไป50เหรียญเลยค่ะ โอเคอ่ะ ปกติออยก็มัดผมอยู่แล้วไงปกติออยก็มัดผมอยู่แล้ว ออยไม่ค่อยปล่อยผมหรอก ลูกก็ชอบดึงไง ออยก็มัดตลอด แล้วถึงจะไม่มีลูกออยก็มัดผมนะ ออยก็แค่ปล่อยวันแรกที่ออยสระแหละ เดี๋ยวรอบหน้าให้คุณสามีตัดอีกค่ะ ประหยัดไป50เหรียญเลยอ่ะ ดูสิ นางก็ตัดดีนะ ก็ไม่ธรรมดา สบายหัวไปเยอะเลย เบาขึ้นเยอะเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ออยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ